รีวิวรูบิกสปินเนอร์ตัวใหม่นะครับ ซึ่งถ้าถามว่าทำไมผมถึงซื้อตัวใหม่ มาก็เป็นเพราะว่า ตัวเก่าเป็นแบบนี้ครับ อ่า มันพังแล้วนะครับ ก็เลยซื้อตัวใหม่มา ใหม่มา ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า ในกล่องของตัวใหม่ มันจะเป็นยังไงครับ โอเค ในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า แกะออกมาแล้วนะครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลองสปิน ดูนะ ก็สปิน ดีอยู่นะครับ อ่านะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะแก้ให้ดูนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็สลับ ให้มั่วๆอยู่นะครับ ก็แก้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับ รูบิกสปินเนอร์ตัวใหม่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ